แต่อันนี้คนที่เป็นเจ้าหนี้ไม่ลืมค่ะ ออแกไนเซอร์ ที่เขารับจัดงานแต่งไปรับจัดงานแต่งให้กับบ่าวสาวคู่หนึ่งในจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ก็คือว่าอ่ะพอจัดงานเลยงานแต่งไปสามวันนะ คุณเข้าหออะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วคุณค่อยมาชำระค่าบริการที่เราไปจัดงานแต่งให้ ทีนี้พอเลยงานแต่งงานมาสามวันแล้ว ปรากฏว่าบ้านที่จัดงานไม่ยอมจ่ายค่ะ ออแกไนซ์ก็เลยบุกไปทวง
เออ เพราะว่าหนูมีหลักฐานอะไรทุกอย่างเลย ชุดแต่งงานหนูก็เสียหายชุดเจ้าบ่าวน่ะหนูก็จะฟ้องอีก เพราะว่ายายไม่รับผิดชอบเลย จัดอันจ้างหนูไปจัดงานเนี่ยราคาแค่หมื่นเก้าเนี่ย ไม่จ่ายหนูนัดหนูต่อแหลหนูตลอดเลย หนูก็ให้โอกาสยายเป็นบอเออฮันแนวแล้วอีไปอันห้ามอันไปเมื่อใดพรุ่งนี้ใช่ไหมหนูจะได้รอเพราะหนูก็มีงานหนูไม่ได้บ้างตลอด คุยกันโรงพักพรุ่งนี้เซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยค่ะมาตกลงใหญ่อย่ามาจ่ายอย่าก็หามาจ่ายพรุ่งนี้เลยจะเงินมาจ่ายหนูเลยหนูก็เซ็นสัญญายกเลิกแจ้งความนี่คือใบแจ้งความโรงโรงพักภูหลวงนะคะยายจ้า
พอไปทวงแล้วเขาไม่จ่ายก็เลยไปแจ้งความที่สภ.ภูหลวงจังหวัดเลยนะคะ คุณฉัตรชัยพิลาริศเป็นเจ้าของร้านหนึ่งฤทัยออแกไนซ์เล่าให้ฟังว่าไปรับจ้างจัดงานแต่งงานให้กับเจ้าสาวที่ชื่อว่าทิรัญญา เขาก็จ้างให้ไปตกแต่งงานงานมงคลสมรสที่บ้านในอำเภอภูหลวง งานจัด สิบแปด พฤษภาคม เราคิดค่าจ้างเขาไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตกลงกันว่าจ่ายเงินหลังจากเลยงานแต่งมาสามวันนะทีนี้ผ่านไปสามวันไปเก็บเงินกับบ้านเจ้าสาว ปรากฏว่าเขาปฏิเสธไม่ยอมจ่าย เราก็เลยทวงกับญาติเขาไปถึงบ้านพ่อเจ้าสาว ปรากฏว่าก็ยังเงียบ ทีนี้ได้เหตุผลมาว่าที่เขาไม่จ่าย เขาบอกกับเราว่า ก็งานแต่งมันล่มอ่ะ เจ้าบ่าวมันไม่ยกขันหมากมาขอ เขาก็เลยไม่มีเงินจ่าย
อืม
ฟังจากทางออแกไนซ์ค่ะ
นี้พอเราจัดอะไรเรียบร้อยปุ๊บเจ้าบ่าวก็คือไม่มาแต่งหนีไปเลย
ใช่ค่ะ คือขันหมากไม่ได้ไปถึงบ้านเจ้าสาวเลยอะไรแบบเนี้ยแต่
อ่า แล้วสุดท้ายปัจจุบันที่เรารู้ก็คือเขาไปอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ปัจจุบันคือเขาไปอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
ถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อ่า
หนูก็ติดต่อหาเจ้าสาวค่ะ
อ่า
ค่ะ หนูติดต่อโทรไปแกก็รับอยู่แกบอกว่า ขออันขอเวลาหาเงินหน่อย ขอเวลาหาเงินหน่อยให้พี่คุยกับเรื่องเจ้าบ่าวเสร็จก่อนอะไรแบบเนี้ยจ้ะหนูจัดงานวันที่สิบแปดพฤษภานะคะ
อ่า ครับ
อันนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วเนาะประมาณวันที่
อ่า
อันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ดมิถุนาเดือนหนึ่งแล้วค่ะใช่
ประมาณเดือนกว่าแล้วเนาะ อ่าเดือนเดือนเดือนกว่าๆแล้ว
เราให้โอกาสพี่เขาอะค่ะ เราก็
แล้วตาตามทวงมาตลอดไหมฮะ
ตามทวงตลอด
ตอนนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวข้อหาฉ้อโกงนะคะ
ครับ
คุณอ้างว่างานแต่งล่มเจ้าบ่าวไม่ยกขันหมากมา แต่ว่าพอออแกไนซ์โทรหาเจ้าสาว ก็พบว่าคุณก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วนี่
เออ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาหน่อยพี่ เดี๋ยวกำลังจะหาเงินมาจ่ายกำลังเคลียร์กับทางฝั่งบ้านเจ้าบ่าวอยู่ แต่งานแต่งเนี่ยเลยมาเป็นเดือนแล้วนะ
อืม
นักข่าวลองขอเบอร์จากทางผู้เสียหายโทรไปหาบ่าวสาวไม่รับสายค่ะ ไม่ชี้แจงกับนักข่าว
อ๋อ